สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ PlantWithMe นะครับก็มีไม้มงคลมานำเสนอให้กับเพื่อนๆนะครับ นั่นก็คือต้นเสน่ห์จันทน์สำริดนะครับ เสน่ห์จันทน์สำริดเนี่ยนะครับเป็นไม้ในกลุ่ม homalomena นะครับหรือเป็นพวกกลุ่มเสน่ห์จันทน์นั่นเองนะครับ แต่ว่าความพิเศษของเขานะครับก็คือเขาเป็นไม้ที่ไม่ใช่ไม้ด่างที่มีสีที่สวยงาม มีชื่อที่เป็นมงคลนะครับ ชื่อจันทน์สำริดเนี่ยเขาสะกดด้วยสอเสือสระอำรอเรือสระอิดอเด็กนะครับ แต่ว่ามันดันไปพ้องกับคำว่าสำริดที่แปลว่าความสำเร็จนะครับ ก็เลยเป็นที่นิยมในการที่จะมาปลูกในบ้านเรือนนะครับ เพื่อเป็นไม้มงคลนะครับ แล้วก็ถูกนำไปใช้ในการสร้างวัตถุมงคลนะครับ หรือไปใช้ในงานมงคลต่างๆ โดยเฉพาะการที่เรามอบไม้ที่เป็นมงคลให้กับญาติผู้ใหญ่หรือ บุคคลที่เราเคารพนับถือนะครับ ก็ เป็นที่นิยมกันค่อนข้างมากเลยนะครับ ลักษณะของใบเขานะครับ สีก็จะออกโทนแดงๆนะครับ ทั้งท้องใบนะครับ จะแดงชัดมากเลยนะครับ รวมไปถึงก้านใบนะครับ ก็คือจะออกโทนที่เป็นสีของสำริดที่เป็น โลหะประเภทหนึ่งนะครับ ซึ่งสำริดนะครับก็คือเป็นโลหะทองแดงผสมกับดีบุกนะครับเราอาจจะเคยได้ยินว่ามนุษย์ยุคโบราณที่เป็น ก่อนยุคเหล็กนะครับ เขาจะเรียกว่าเป็นยุคสำริดนะครับ ก็คือเริ่มมีการใช้ โลหะผสม 2 อันนี้นะครับ มาเพื่อสร้างอาวุธนั่นเองนะครับ ด้วยลักษณะสีของเขาที่ดันไปคล้ายสำริดนะครับ ก็เลยเป็นที่มาของชื่อเสน่ห์จันทน์ประเภทนี้นะครับสำหรับการเลี้ยงดูนะครับ ก็จะคล้ายๆกับเสน่ห์จันทน์ทั่วๆไป อย่างเช่นเสน่ห์จันทน์ประกายดาวนะครับ ก็คือเราใช้วัสดุปลูกที่โปร่ง แล้วก็ มีอินทรีย์วัตถุสูงๆได้นะครับ จะไม่เหมือนไม้ด่างทั่วไปที่ถ้าเกิดเราใช้อินทรีย์วัตถุสูงๆแล้วเนี่ยไม้จะกลายออกเขียวได้นะครับ แต่โดยส่วนตัวผมเองเนี่ยผมมีความรู้สึกว่าเสน่ห์จันทน์สำริดนะครับ จะเลี้ยงยากกว่าเสน่ห์จันทน์ทั่วๆไปอยู่นิดนึงนะครับ เพราะว่ารู้สึกว่าอัตราการโตของเขาเนี่ยจะน้อยกว่านะครับ อย่างอันนี้เทียบให้ดูนะครับ ต้นที่มีอายุใกล้เคียงกันนะครับ ประมาณเป็นไม้หน่อประมาณ 2 เดือนนะครับ ก็ต้นของเสน่ห์จันทน์สำริดก็จะเล็กนิดเดียวนะครับ อันนี้ก็เป็นไม้หน่อเหมือนกันนะครับ อายุประมาณเดือนกว่าๆนะครับ ก็ต้นก็นิดเดียวเองนะครับ แต่ว่า สวยดีนะครับ มีความน่ารัก ตามแบบฉบับของเสน่ห์จันทน์สำริดนะครับ เพื่อนๆมีเลี้ยงเสน่ห์จันทน์สำริดบ้างหรือเปล่าครับ ผมคิดว่าไม้ตัวนี้เป็นไม้ที่น่าสนใจนะครับ ราคาของเสน่ห์จันทน์สำริดในตลาดต้นไม้ตอนนี้นะครับ ไซส์ที่ผมกำลังถืออยู่เนี่ยนะครับ ก็ราคาประมาณ 500-600 นะครับ ก็ถือว่าเป็นไม้ที่ไม่ใช่ไม้ด่าง แต่ยังมีราคาที่ดีมากๆเลยนะครับ หมายถึงราคาจะค่อนข้างสูง จึงเป็นไม้ที่ ยังน่าสนใจในการที่จะเลี้ยงเพื่อ เป็นการค้านะครับ เพื่อนๆมีเลี้ยงเสน่ห์จันทน์สำริดหรือเปล่านะครับ ลองหามาเลี้ยงกันดูนะครับ สวัสดีครับ